เอ่อ ลูกคุณเนวินก็แล้วกันจากภูมิใจไทยคุณนกใช่ไหม
อ่าครับครับ ใช่ครับคุณนกคุณนกชัยชนกที่ชอบ
อ่าคุณนกนะ ครับ
คือ คือประเด็นของพรรคพรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะ คดีของคุณศักดิ์สยามก็เหมือนเป็นสารตั้งต้น
ครับ
ที่จะทำให้นักร้องนัก เอ่อ คนไปร้องเรียนอ่ะต้องเพิ่มเพิ่มอันนำไปสู่คดีของที่เอ่อพูดตามตรงว่าคนไปร้องก็ทำจะร้องให้ไปสู่การยุบพรรค
ครับ
ก็ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะวิเคราะห์เยอะว่า เอพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะไปยังไงต่อไปแต่ที่แน่ๆเมื่อคุณศักดิ์สยามลาออกจากเลขาธิการพรรคก็ต้องหาเลขาธิการใหม่
ใช่ก็ต้องหาคนใหม่มา
อ่าล่าล่าสุดนี่คุณ ปฏิทินพูดเลยว่าเฉพาะหน้าเนี่ย ยังไม่ยังไม่มีการแต่งตั้งใครเป็นเลขาธิการพรรคนะครับ เอาไว้รอเมษายนที่สุด
ครับ
เมษายนนี่ ต้องต้องประชุมประจำปีของพรรคอยู่แล้ว ก็คงจะไปว่ากันตอนนั้นที่สุดนะ
เอ๊ะพี่แขกเห็นตอนแรกๆก็มีชื่อของ นอกจากคุณชัยชนกลูกชายคุณเนวิน นักการเมืองใหม่ๆมาๆเนี่ยมีชื่อคุณทรงศักดิ์ทองศรีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วทำไมทำไมถึงคิดว่าไปตกที่คุณ เอ่อ ชัยชัยชนกละแต่เห็นคุณอนุทินสัมภาษณ์ก็เหมือนน่าจะเป็นคนนี้ทำไมต้องเป็นคนนี้
คือคือที่มองก่อนหน้าที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์เนี่ยคนคนก็มองไปไปที่คุณทรงศักดิ์ทองศรี
ครับ ครับ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ครับ
แล้วก็คุณชัยชนกคืออย่างก็อย่างที่ทราบกันรู้สึก คือคุณอนุทินเนี่ยมีทายาท คุณลูกชายนะแต่ว่าลูกชายคุณอนุทินไม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องการเมือง
อืม อ๋อไม่สนใจเหรอ
อ่าไม่สนใจคนก็เลยไปมองว่าก็ต้องไปมองที่คุณเนวิน
นี่นี่แทรกหน่อยขนาดลูกสะใภ้ว่าที่ลูกสะใภ้คุณอนุทินที่เป็นสสยังลาออกนะ
นะครับ
<laughs> น้องน้องเพลงน้องเพลงใช่ไหม
อ่าอันนั้นเป็นเรื่องของครอบครัวเขา
ครอบครัวเขานะอ่า
อ่าใช่ครับใช่ครับพอดีมันมีภารกิจบางอย่างที่เป็นเป็นการเมืองท้องถิ่นที่สุดนะครับ
ครับอ๋อก็เลยไม่เอาอ่า
เอ่อแต่นี้ คนก็เลยมองไปที่ทางคุณเนวิน
ครับ
นี่ทางคุณเนวินก็ต้องมองว่าในในบุรีรัมย์เนี่ย มีใครที่เป็นทายาทคุณเนวินได้ถ้ามองรุ่นใหญ่เนี่ยก็คุณทรงศักดิ์ทองศรีนะครับ
อ่า
เพราะคุณทรงศักดิ์ทองศรีเป็นญาติคุณเนวินโดยตรง
ญาติฝ่ายไหนญาติคุณเนวินเลยเหรอ
อ่าครับพ่อแม่แม่คุณทรงศักดิ์เนี่ยเป็นน้องสาวแม่คุณเนวิน
เดี๋ยวนะแม่คุณทรงศักดิ์เป็น
น้องสาว
น้องสาวของคุณแม่คุณเนวิน
ครับใช่ครับใช่
อ๋อก็ถือว่าใกล้ชิดกันมาก
อ่าเป็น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 ญาติฝั่งฝั่งแม่นะครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่คุณเนวินไว้ใจอยู่นะครับ
อืม
ทำงาน รับรับผิดชอบหลายอย่างทางทางโดยเฉพาะพื้นที่การเลือกตั้งแถวอีสานเหนือ
อ๋อแล้วก็ได้ตำแหน่งก็ใหญ่โตนะเวลาเป็นเป็นรัฐมนตรีนะ
ตั้งแต่ ก็ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมาสองรอบแล้วมัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ก็ก็ถือไม่ธรรมดาสุด
ใช่ใช่
ผมได้ได้ข่าวว่า จริงๆแล้วเนี่ยก่อนก่อนก่อนจะมีการ จัดโควต้าจัดโครงรัฐมนตรีเนี่ย ได้ข่าวว่า คุณทรงศักดิ์เนี่ยจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการนะ
อ่า
แต่ว่าปรากฏว่ามีมีบางคน ที่ใกล้ชิดคุณศักดิ์บอกว่า ไม่ไม่เอาว่าการไม่อยากได้ว่าการขอเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
อ๋ออยากเป็นเรือไทย
เออก็ตกลงก็อยู่เป็นเป็นมท เอ่อเป็นมทสามอีกสมัยหนึ่ง
ครับ
ครับครับ ก็หลังจากเมื่อเมื่อข่าวคุณเอ่อคุณพงศ์ก็เป็นมทมทสองมาละ
ครับ
ครับก็เป็นมทต่อไปคุณมีช่วยต่อไปนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็คือว่าถ้าดูอย่างนี้ลูกการก็คงจะเป็นคุณ ชัยชนกลูกชายคุณเนวินใช่ไหมที่จะต้องเป็นเลขาธิการ
ครับคือคือถ้าฟังจากคุณอนุทินพูดเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่า กรรมการบริหารชุดใหม่ที่จะเลือกวันเดือนเมษาเนี่ยน่า น่าจะคุณรุ่นใหม่ๆหมดละที่สุด
ครับ
จะไม่ไม่ใช่แค่คุณชัยชนกคนเดียว นะครับคุณชัยชนกเนี่ยโอเคชัดเจนแล้วล่ะว่าคุณเนวินวางตัวเป็นทายาทแน่นอนครับ
นั่นก็เท่ากับว่าต้องยอมรับว่าภูมิใจไทยก็เป็นพรรคของคุณเนวินอะเนาะ
ก็ก็แน่นอนอันนี้
อ่าถ้าดูอย่างนี้ก็ชัดเจนนะเออ
พูดตรงๆปฏิเสธไม่ได้แล้ววิสุทธ์ ยังไงก็คือเนวินนั่นแหละครับ ก็ก็เป็นที่รู้กัน
แต่คุณคุณชัยชนกก็เป็นสสแค่สมัยเดียวใช่ไหมอ่ะ
เพิ่งเพิ่งเป็นสมัยนี้สมัยแรกสมัยแรกความจริงเนี่ย
สมัยแรกใช่ไหมเนี่ย อืม
พูดตรงๆคุณชนกจะได้เป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปแต่เพียงแต่อายุไม่ถึง
อายุไม่ถึง <laughs> อายุไม่ถึง
ครับ
ใช่ใช่ผู้ลงต้องต้องสามสิบห้าปีเนี่ยเด็กนะเพิ่งมายังไม่ได้ยังไม่ได้
ก็ต้องใช้ ครับ แต่ว่าแต่ว่าคุณชัยชนกชัยชนกเนี่ยเป็นคนที่มีหน่วยก้าน
ครับ
ทางการเมืองอยู่แล้วตั้งแต่คือคือคือสำหรับคนบุรีรัมย์เนี่ย เอ่อจะรู้จักคุณชัยชนกมานานละ
ครับ
แต่ไม่ได้รู้จักในทางการเมืองนะแต่รู้จักในในฐานะคนที่บริหารสโมสโมสร
สโมสร
สนามฟุตบอลบุรีรัมย์ สนามแข่งรถต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็ แล้วทำอีสปอร์ต
อ่าอ๋ออ๋อคนนี้เองอ่ะที่สปอร์ตใช่ไหม
อ่า อ่าก็ก็เลยเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่
ครับ
ทั้ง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 บุรีรัมย์และทั้งประเทศจะรู้จักคุณนกนี่ดีที่สุด
อ่า
นะครับ แล้วก็ คือคือถ้า คุณชินกเป็นเลขาธิการพรรค ผมว่า กรรมการบริหารพรรคคนอื่นน่าจะมีคนรุ่นใหม่ขยับเข้ามานะครับ
อืม
อย่าง ถึงไม่ใช่คนรุ่นใหม่แท้ๆเนี่ยอาจจะมีคนอย่างคุณศิริพงษ์อังคสุกุลเกียรติที่อยู่ศรีสะเกษอย่างเงี้ย
อะไรอะไรนะเอ่อผู้ในการสร้างอะไรนะเอ่อ
ที่ก็
สัปเหร่อไทยเอ่อเอ่อไทยบ้านแต่ดังล่าสุดไทยสัปสัปเหร่อใช่ไหมเออ
ไทยบ้านไทยบ้านไทยบ้าน อ่าใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับนี่ว่าจะมีคุณศิริพงษ์เข้ามานะครับ
เออ ครับ
หรือ ลูกชายคุณพิพัฒน์รัชกิจประการคุณชลัดนะครับ
อื ม
รัชกิจประการแล้วก็อีกหลายๆคนที่ที่ที่เป็นรุ่นทายาทนะมีหลายคนนะครับที่สุด
ชอบ
น่าจะเห็นคนเหล่านี้มากขึ้นในกรรมการบริหารพรรคที่ใหม่
ชอบ ชอบพี่แคนใช้คำนี้ฮะ ทายาท <laughs> ใช่
อ่าทายาททายาท
คือบอกว่าคนรุ่นใหม่แต่เป็นรุ่นใหม่ที่เป็นทายาท
ทายาทใช่ครับใช่
นะดูการเมือง นี่อย่างอย่างพรรคภูมิใจไทยพี่แคนพูดถึงก็ ลูกคุณเนวินนะ ลูกคุณพิพัฒน์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
รัชกิจประการ เออ ยังไม่ต้องพูดถึงก้าวเอ่อไม่ต้องพูดถึงเพื่อไทยนะ
ครับ
อันนี้ก็
คือคือคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยก็จะคล้ายๆกัน
ลูกคุณ คล้ายๆกันนะเป็นของ
คือคนรุ่นใหม่ก็คือทายาทนั่นแหละรู้สึก
ก็คือทายาทแหละเออ
ทายาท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 นักการเมืองเนาะ
อืม
ก็ก็เอ่ออย่างเพื่อไทยรุ่นคุณอุ้งก็จะเห็นนะฮะ
ครับ
ก็จะมีคนคนแบบเนี้ยเข้ามาพอสมควรซึ่งซึ่งผมว่าเมษาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพอ
ครับ
มีการเลือกเลือกคณะกรรมการชุดใหม่เนี่ยผมว่าก็จะเห็นคนคนแถวสอง ของของพรรคเข้าขยับเข้ามาขึ้นเป็นแถวหนึ่งหลายคน
ครับ
คนรุ่นอาวุโสก็อาจจะถอยไปเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรเงี้ยอย่าง
พี่แกแน่แน่ใจเหรอว่าเป็นที่ปรึกษา
อย่างคุณชาดาเนี่ย ก็ก็ก็อาจจะอยู่
<laughs>
อาจจะอยู่แถวคือคืออาจจะไปอยู่เป็นกรรมการอาจจะเหมือนพรรคเพื่อไทยไง
เออ เออ
อาจจะเอาผู้อาวุโสไปอยู่กลุ่มไงกลุ่มที่ปรึกษาเลย
ไอ้ไอ้กลุ่มที่ปรึกษาแต่ว่ามีบทบาทเยอะอยู่นะเออประคับประคองลูกหลานกันไป
อ่าใช่ใช่อย่างอย่างคุณคุณชาดาเนี่ยก็ต้องดันหลานชายเข้ามาเจเศรษฐไทยเศรษฐ์
หลานชายลูกคุณอะไรนั้นใช่ไหมลูกคุณ
ลูกคุณมนัญญา
มรัญญาลูกลูกของลูกลูกสาวลูกอ่าลูกน้องน้องสาวน้องสาวลูกของน้องสาว
อ่า ลูกชายชายชาย นุ่งสาวครับที่เป็นสสเขตอุทัยธานีนะครับ
ครับ
คนนี้ก็หน่วยก้านดีครับนี่
อืม
ก็อาจจะเห็นก็ก็อาจจะเห็นเนี่ยคุณ ชัยชนกที่ชอบคุณเจเศรษฐไทยเศรษฐ์คุณชรัตน์รัชกิจประการ
ครับ
ตอนนี้ ขึ้นมาครับก็ก็เป็นวัฒนการเมืองแบบไทยๆ
มันจะ อืมจะดีใจหรือจะร้องไห้ดีไม่รู้นะ <laughs> คือถ้าถ้ามองในแง่การเมืองก็ดีผมว่าก็ผ่องถ่ายสู่คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาดูแล
ก็ก็ก็ ครับก็ก็เป็นวิธีการเมืองแบบนี้ครับ
อนาคตประเทศไทยนะ เออแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ยัง
แบบไทย
ติดอยู่กับความเป็น ครอบครัวความเป็นบ้านใหญ่ความเป็น family ความเป็นทายาทอยู่นะ
อ่า คือตาคือยังไงก็ก็ตามต้องยอมรับว่าเราเอ่อวันนี้คือคือประชาชนส่วนหนึ่งยังยอมรับในกติกานี้อยู่
อ่า
เพราะอย่างนั้นก็จะประชาชนก็เลือกคนเหล่านี้มานะครับนี่อันนี้ก็ว่าไปตามกติกาเมื่อเมื่อเมื่อเราเป็นการเลือกตั้งเนาะ
ครับ
เมื่อประชาชนก็เลือกมาอย่างอย่างลูกลูกคนนี้เนี่ยก็ได้มาสี่หมื่นกว่าคะแนน
อืม ครับ
ขณะคนที่ขณะคนที่ที่สองได้หมื่นกว่าเอง
เอาก็ก็ก็นั่นแหละ <laughs> นะ
ครับ ก็
ครับ
ก็เห็นว่าก็นั่นแหละก็ คือ คือหลังจากนี้ไปของทุกพรรคก็คงขยับขยายมากขึ้น
ครับ
นะครับผมว่า เอ่อคือทุกคนก็ต้องคิดถึงเรื่อง ถึงเรื่องการเมืองข้างหน้าแล้วล่ะที่สุด
ครับครับ
คนคนคนรุ่นเก่าก็ต้องก็ต้องถอยละถ
คึรับ
งเวลามันผมว่าถึง ถึงบางสถานการณ์บางอย่างก็ต้องเหมือน กำหนดให้พรรคเหล่านี้ต้องปรับตัวเหมือนกัน
ครับ ครับได้ครับขอ
ต้องปรับตัว แม้แม้แต่ การเมืองท้องถิ่นเองในสมัยหน้าที่จะมีการเลือกตั้งในอบจหรือเทศบาลก็แล้วแต่
ครับ
ว่าก็จะเห็นคนคนหน้าใหม่เกิดขึ้นพอสมควรครับ
ครับได้ครับขอบพระคุณคุณแคนครับ
ครับครับ
พบกันวันวันจันทร์หน้านะ
ครับครับ
กับคุณแคนสาริกาและพักกันสักครู่ครับ